ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมช่างแบงค์ First Cut Barber Shop นะครับผม วันนี้นะครับผม แบบของเราวันนี้นะครับเป็น น้อง ที่ คุณพ่อคุณแม่ตัดผมให้นะครับผมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผมคือ มีความเสียหายประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ มีวิธีแก้ได้อยู่นะครับผมว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีแก้นั้นจะแก้ออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างแบงค์ First Cut ไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครหลายคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดทรง ผมจะแก้เป็นทรงขอบนะครับผมข้างบน เป็นทรงขอบ โดยวิธีแรกเลยก็จะฉีดน้ำก่อนเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะทำการแบ่งชั้นผมเป็น layer ทั้ง2ชั้นนะครับผม แบ่งเป็นสัดส่วนนะครับส่วนบนกับส่วนล่างนะครับผมเราจะตัดส่วนล่างก่อนแล้วส่วนบนค่อยไปตัดทีหลังนะครับ ปกติจะแบ่งแบบมีกิฟติดด้วยแต่วันนี้ก็ไม่มีกิฟก็ได้นะครับผมแบ่งให้มันเป็นแนวทางเฉยๆเพราะ ลักษณะผมของน้องเขานั้น <coughs> ก็เป็นผมที่สั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นผมที่สั้นอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องแบ่ง ติดกิฟก็ได้ถึงจะติดก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่ นะครับผม เราก็จะ เปิดด้วยเบอร์ 1.5 นะครับผมปกติผมจะขึ้นด้วยเบอร์ 2 นะครับในกรณีนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับมันสามารถขึ้นทรงด้วยเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 1.5 อะไรอย่างนี้ได้เลย นะครับผมอันนี้ผมของน้องเขาผมเด็กนะครับเป็นลักษณะที่แบบว่า มีผมที่สั้นอยู่แล้วผมก็เลยขึ้นเบอร์ 1.5 ประมาณนั้นนะครับผม หรือจะขึ้นเบอร์ 2 ก็ได้แต่เบอร์ 2 มันตัดแทบไม่เข้าเลย วันนี้แบบของเราก็จะมีตรง ข้างบนหูนะครับผมมีรอยนูนขึ้นมานะครับผม เราก็ ต้องหาวิธีแก้นะครับผมรอยนูนมันเป็นนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับผม ต่อจากนี้ผมก็ หลังจากขึ้นทรงนะครับผมก็จะไล่ด้วยเบอร์ 1.5 โอ้ขออภัยนะครับผมเบอร์ 0.5 นะครับ เบอร์ 0.5 นี่นะครับบริเวณที่หัวนูนนะครับผมมันก็จะเป็นบริเวณที่ผมชี้ให้ดู ผมจะไล่เบอร์ 0.5 ทำเป็น เส้น guideline ไว้ก่อนเห็นไหมครับจะเป็น2ชั้นเลยผมจะทำ เส้นทางไว้ก่อนไม่ใช่เส้นทางขออภัยเป็นไกด์ไว้ก่อนนะครับผม ก็จะทำการไล่เฟดนะครับผมไล่เฟดของน้องเขานะครับ โชคดีที่เด็กก็ยัง ดิ้นน้อยกว่าปกติ <laughs> ปกติเด็กนะครับผมจะไล่เฟดยากมากแทบจะไล่ไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่านี้น้องเขาถือว่าค่อนข้างที่จะนิ่งแต่ก็ยังมียุกยิกอยู่นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณนี้ หลังจากไล่เสร็จผมก็จะ ใช้หวีเก็บ ต่อเลยนะครับผมใครจะใช้ฟันรองก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับผมที่เหตุผลที่ผมใช้หวีนะครับผมเพราะว่า จะไม่ต้องไปหยิบเบอร์นั่นเบอร์นี่เรื่อยๆนะครับผมแต่ก็ยังใช้ฟันรอง ด้วยเวลาที่จำเป็นนะครับผมแต่นี่เป็นการเก็บรายละเอียดผมจะชอบใช้หวีซะมากกว่านะครับผมแต่ใช้ฟันรองก็ได้เหมือนกันแต่ผมก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่ ส่วนฟันรองผมจะใช้ในกรณีที่ ต้องขึ้นทรงหรือว่าอะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ในส่วนข้างหน้านะครับผมเราจะแก้ยังไงเห็นไหมครับว่ามันจะมีรอยแบตเตอเลี่ยนกันเข้าไปผมก็จะรวบขึ้นข้างบน ไว้ก็จะ กันขอบนะครับผม กันส่วนข้างหน้านี้คือ เราต้องกันให้เห็นไหมครับส่วนที่เสียหายเราก็ต้อง กินลึกเข้าไปถึงส่วนที่เสียหายแต่ว่า ก็ไม่ควรที่จะลึกเกินนะครับผมให้ลึกแบบพอดีเป๊ะเลยนะผมให้แก้ตรงที่ส่วนที่เสียหายเห็นไหมครับผมจะลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมจะไม่เกินส่วนที่เสียหายไหมครับประมาณนี้แล้วเราก็แต่งเข้าไป เอาพยายามเข้าไปให้มันน้อยที่สุดแล้วก็ จุดที่ไม่สวยงามออกไปได้นะผมเห็นไหมครับ การขอบ ก็จะประมาณนี้นะผมด้านข้างจอนผมก็จะกันแบบนี้บางคนก็กันเป็นเหลี่ยมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมแต่นี่เป็นสไตล์ของ ช่างแบงค์เฟิร์สคัทนะผมก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ ส่วนด้านหน้าเราก็จะกันตรงนะครับผม พยายามเก็บผมขึ้นไปนะผมอยาก ให้เก็บผมขึ้นไปเรื่อยๆผมอยากให้เก็บผมขึ้นไปให้เรียบร้อย ในตอนกันนะครับผมเห็นไหมครับ แล้วเราค่อยซอยข้างบนอีกทีหนึ่ง ข้างหน้านี้ต้อง กันแล้วก็ถอยไปดูบ้างหรือว่าดูผ่านกระจกบ้างอะไรอย่างนี้ต้องดูเป็นระยะระยะนะครับผมเพราะว่า ข้างหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยนะมันกันเบี้ยวมันก็จะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เอาเป็นว่าตรงเท่าที่เราสามารถทำให้ตรงได้แล้วกันนะครับ ข้างนี้ก็กันเหมือนกันกันขอบเหมือนกันเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของเราบางคนก็ชอบแบบ กันขอบอีกแบบนึงหรือว่าการแบบเหลี่ยมอะไรอย่างนี้จอนแหลมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปส่วนด้านบนผมก็จะทำการซอยเคลียร์ผมให้เท่ากันนะครับผมเคลียร์ผมส่วนที่มัน เกินหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือว่าให้มันเข้าทรงหน่อย โดยรวม โดยรวมของน้องเขาก็ถือว่าโอเคนะผมข้างบนก็ถือว่าเท่ากันอยู่นะครับ ผมก็จะ ให้มันสั้นลงอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เคลียร์ใหม่อีกรอบนึงให้มันดูเท่ากัน การซอยผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมจะซอยช่วงกลาง เป็น guideline ก่อนแล้วก็มาซอยช่วงด้านข้างสองข้างเหมือนเดิมเป็น guideline เหมือนกัน การซอยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากวุ่นวายนะครับผมก็พยายามทำให้มันเท่ากันแค่นั้นเองทำให้มันเท่ากันที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับผมซอยเปียกแล้วก็ต้องไปเช็คตอนแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับผมต้องไปซอยตอนแห้งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนเปียกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตอนแห้งเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะซอยเท่ากับ มือจับได้พอดีเลยผมเด็กประมาณนี้คือส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็อยากให้สั้นๆนะครับผมแต่ว่าสั้นมากก็ไม่สวยผมว่าสั้นประมาณนี้กำลังดีนะครับ คือเขาก็อยากให้สั้นมากเกินไปนะครับผมแต่ว่า มันผมแต่ละคนมันก็มีลิมิตในการที่มันจะสั้นได้นะครับ พอซอยเสร็จเช็คทั่วไปให้เช็คการซอยเปียกให้มัน เรียบร้อยแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับผมต้องลงมาเช็คตอนแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ตอนแห้งผมก็เช็คแล้วก็เก็บบ้างนิดหน่อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเซตผมนะครับผมตามใจชอบเลยว่าเราจะให้มันเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่ก็จะเซตไปนิดนึงนะครับ พอเซตแล้วก็ใช้หวีอันนี้การเซตผมเนี่ยต้องบอกว่าเราจะทำให้มันออกมาแบบไหนไม่มีตายตัวนะครับผมว่าใครจะ แบบไหนมันสามารถเซตได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ไปดู before after กันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ก่อนมาตัดก็จะเป็นประมาณนี้พอหลังมาตัดก็เห็นไหมครับก็แก้ได้ประมาณหนึ่งนะครับผม มันเพราะว่าผมมันก็ค่อนข้างที่จะเสียหายมาแล้วเราก็แก้ได้ให้มันดูดีขึ้นประมาณหนึ่ง ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างแบงค์เฟิร์สคัทไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ